อ้าวมาต่อนะครับกับรายการ อาร์ พี จี เออกูลืมเปิดเพลงหรือเปล่าไอ้สัส โอเคนะฮะก็กลับมากันต่อกับ อาร์ พี จี อัพ RPGGamingChannel นะครับมึงฟังกูดีๆน้ำลายกูยิ่งสอไส้เกือกซะด้วยไอ้สัสไม่ใช่เสือกไอ้เหี้ย กูไม่ใช่เด็กเสือกไอ้สัสน้ำลายพูดนะน้ำลายต่อไอ้ห่ำตุง หำตุง หำตุง ตุง ตุงตุง ไอ้คำด้วยมึงก็กระโดดดีๆสิวะไอ้สัส ไอ้เหี้ย อุ้ยจะล่วงไอ้สัสอุ้ยจะล่วง ใจเย็นๆสินายจ๋าเอ้ย นี่กูแช่บังไอ้ห่าพ่อมึงตาย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดไอ้ห่ามึงอย่ามึงอย่ารีบมากไอ้สัส โอเคดีมากโอ้ยดีมาก กูบอกไปโอเคดีมาก เอาให้ดีกว่านี้ไอ้สัตว์ น้ำเงี้ยนแตกโอ้โหแตกคาหน้ากูเลย แม่กูหื่นกามจังวะ เอ้ยใจเย็นๆค่อยๆล่วงไอ้เหี้ยนี่นี่ มันเป็นดับเบิลไม่ใช่เหรอวะ แล้วดูกูกระโดดลงมา นี่หลบอย่างดิจิตอลครับซ้ายขวาซ้าย โอ้โหแท่งสุดท้ายนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคครับโอ้โหก็กูจะมาได้แล้วครับเพลงเริ่มใหม่จบเริ่มใหม่จบนะไอ้เหี้ยเอา ไอ้ผู้สร้างแห่งซวย โอ้ยกูนี่ปวดเยี่ยวเลยนี่โดนซ้ายขวาเอาไอ้สัตว์มึงไม่ เย้โอ้โหโอ้ จัด ได้แล้วก็ทิ้งไอ้สัตว์เลย คุย อ่ะก็ขออนุญาตปูแป๊บนึงนะฮะเนื่องจากที่ว่า พวกคุณอาจจะมองไม่เห็นเออนี่อะ มองไม่เห็นนะเนี่ยเพื่อเพื่อตัวเองและส่วนรวม แต่ส่วนใหญ่จะไปเอาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ควาย ให้กูวิ่งมาคนเดียวเลยเนาะไอ้ห่ำ มาพกอยู่ไหนวะ สัตว์มาพกนี่มาพก โอ้โห มึงใช่ นี่กูไม่ใช่นี่นะไอ้สัตว์ ชิบหายข้างล่างนี่ Power alert โอ้โห Fall Fall วี ข้างล่างเป็นทางจริงว่ะ กูไม่เชื่อไอ้สัตว์ เห็นไหมกูไม่เชื่อไอ้เหี้ย ไอ้ห่ำตุง กูนี่ต้องวิ่งไปใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย เอาเหี้ยมันแบบแรกสุดเลยนี่ว่ะ วิ่งกลับวิ่งกลับไอ้สัตว์วิ่งกลับกูบอกวิ่งกลับไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยพ่อมึงตายแม่มึงตายพ่อมึงตายแม่มึงตายพ่อมึงตายแม่มึงตาย กูเหนื่อย เอ๊ะ เพื่อเพื่อประโยชน์ต่อตัวเองและส่วนรวมนะ ผมก็จะทำการเปิด night vision โอเคครับ สุดยอด ตรงไหนต่อวะ อะไรวะเนี่ยศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ทะลึ่งไว้เฮียน่ะผู้สร้างเกมทะลึ่งมากเลยศูนย์ศูนย์ O L O ครับสามตัว L สามหกควยพอดีเลย คอควายวาแหวนยอยักษ์ศูนย์หนึ่งศูนย์เป็น O L O โอโลน่าเห็นไหมทะลึ่งมากเลย เป็นมากกว่า dropper นะอันนี้เขาเรียกว่าวิ่งหนีนะ อืม ทางอยู่นี่ กูต้องดิฟยงดิฟลงมีสไตล์แต่ไรสตางค์น่าเป็นไง กูเก่ง ถุย อ้าว เอ้า กูนี่ขี้มูกโป่งเลย ไม่มีอะไรเหรอเฮียกับดัก กูว่านะไอสัตว์ config system bin load command ชักดูดิ เฮ้ย มึงเอาทำไมมึงไม่ทำไมมึงไม่ให้นี่มั้งวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะเฮียลืมอีกแล้วเขาเรียกว่า เออ ให้เครดิตเออ อันนี้เครดิตของไฟล์ตัวเองของไฟล์ส่วนตัว รู้ปะเนี่ย โอ้ กูจบแล้วเหรอวะกากาไอสัตว์ผู้เล่นครับ ยากชิบหายเลย ยากมาก ไม่กากหรอก ยากมาก ยากซะจนแบบกูตายหลายครั้งเลย มึงดูตรงจำนวนที่กูตาย ชิบหาย โอ้โห มึงมีการกระโดดลงมาจากฟากฟ้า เอ็น เออสนุกกูเคยสู้ๆก็คือกูกูสู้กูเออทางสุดท้ายอยู่นี่ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะไอ้เหี้ยโทปี้ room ครับ โอ้โห โทปี้ ปี้ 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 sleep zone คือ โซนเตียงนอนใช่ไหมกูไหนสัตว์กูไม่ ผมไม่นอนยังไม่นอนคือตอนนี้ตอนมืดวะงั้นนอนดีกว่า เราเด็กดีเราต้องนอน หลับฝันดีครับ เราฝันไปว่าเราโดนคนเกลียดทุยไอสัตว์ทะลึ่งและไอ้เหี้ยนี่นี่ เอ้ากูด่าตัวเองอีกโอ้โห กูนี่ <laughs> เหมือนกูบ้าอย่างเงี้ยโทปี้ไอ้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ ที่บอกว่าเราขาดอันนั้นอะ ใช่ปะ ไม่เกี่ยววะเฮ้ย อ๋อ map ทุก map จบแค่นี้ โอเค กูก็ไม่ได้ว่าอะไร เกมก็สนุกดีนะ แต่คำถามคือมึงเอาน้ำมาทำไมวะนะ ฝนตก ว่าแล้ว นี่เป็นไงสวยงาม แต่ละ map นี้โอเคมากเลยนะ แต่มึงพอมึงมาดูข้างล่างครับ โอ้โห มึงวางมาได้ไงนั่นอย่างแม่งอะ ก็นั่นแหละนะ ก็ตอนนี้เลยก็ต้อง ก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ตอนจบนี่ต้องเอาเพลงนี้ไปด้วย